สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ครับผมไม่ได้มาเล่นแต่ว่ามี ไอ ดี มาขายนะครับ ไอ ดี นี้ก็ขายอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ ไอ ดี นี้สามารถเปลี่ยนพาร์ทได้ครับ แต่ว่าข้อมูลมั่วนะครับ กรรมสิทธิ์ลอยต้องเติม ห้าร้อย เพื่อเปลี่ยนข้อมูลนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือเปลี่ยนพาร์ทได้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ไอ ดี ราคา สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็เป็นปืนแบบวันนะครับ แต่ว่าให้ดูปืนที่ถืออยู่ครับ จะเป็นปืน แปดจุดห้า ดาวตัวนี้นะครับ มีกันโซสีแดงด้วยนะครับ จะเวลสิบอยู่แล้วนะครับ ขาดอีกแค่ไม่กี่แสนนะครับ ต่อมาปืนสไนครับ มีปืนบาร์คริสต์มาสนะครับ ตัวนี้ยิงทะลุนะครับ ต่อมาจะเป็นลูกซองนะครับ มี แปดจุดห้า กับ แปด ดาวนะครับ ก็เหลือ สี่สิบเอ็ด วันนะครับ submachine gun นะครับ ก็มีปืนโปรโมชั่น สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อันนี้เอาไปเล่นห้อง bomb mat ได้นะครับ ไม่โน ส่วนปืน Broken Space กับ X Cyberpunk เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วันนะครับ Light Machine Gun นะครับ มีปืนเลื่อย แปด ดาวถาวรครับ ส่วนพวกปืน bomb ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ ต่อมาอาวุธรองนะครับ มีธนู Light Rainbow นะครับ เอาไว้เล่นมัมมี่ได้นะครับ แล้วก็มี Slingshot ตัวนี้นะครับ เอาไว้บักกับปืนหมอกนะครับ แล้วก็มีปืนโปรโมชั่นด้วยนะครับ เติมเท่าไหร่จำไม่ได้ น่าจะ สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มีปืนพกระเบิดเอาไว้บักกับปืนหมอกนะครับ ต่อมาอาวุธระยะประชิดครับ พวกมีดนะครับ มีมีดหมุน มีมีดคาถาน้ำแข็ง มีดจากเจมนะครับ แล้วก็มีมีดชาร์จนะครับ จะเป็นมีดพัด แปด ดาวนะครับ มีดตัวนี้เกรียนมากถ้าเอาไปเล่นนะครับ เพราะว่ามันฟันไกลฟันเร็วนะครับ ชาร์จไวด้วย แต่ว่าหลักๆของ ไอ ดี นี้ก็จะเป็นมีดหมุนกับมีดคาถาน้ำแข็งนะครับ ใน rate ราคา สองพัน หาไม่ได้นะครับ ไอ ดี ที่มีมีด สอง ตัวนี้นะครับ บอกเลยมี สามสี่ พัน up นะครับ ต่อมาระเบิดนะครับ ระเบิดก็จะมีบัตรฟ็อกนะครับ เป็นระเบิด smoke สีแดงนะครับ แล้วก็มีระเบิด เจ ดี ที่ยังไม่ awake นะครับ ก็คือเราสามารถไปฟาร์มลงด่าน ดี เอ เอาแต่ชิ้นส่วนเอามา awake ได้เลยนะครับ มีถาวรนะครับ เหลือแค่ awake ให้เป็น แปด ดาว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ต่อมาชุดเซต มีชุดเซต Bumblebee หรือเปล่านะครับ ชุดเซตนี้ก็ เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย Max เอช พี บวกหนึ่ง การ์ดการระเบิดเวลสามวิ่งห้า เต้นเพิ่มเลือดไวขึ้นบวกสิบ แล้วก็สามารถพกอาวุธรองที่แตกต่างกันได้นะครับ ก็คือพกได้สองกระบอกนั่นแหละนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถอดไว้ก่อน แล้วก็มี อันนี้เป็นของเป็นวันนะครับ ของตกแต่ง ปีกนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ มีแต่ปีกดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยกเว้นธงเอามาทำไมนะครับ ต่อมาหัวนะครับ มีเป็นหัวโจ๊กเกอร์ครับ วิ่งบวกสอง ส่วนหน้ากากนะครับ ก็ จะเหลือเป็นแว่นตาตัวนี้นะครับ แต่เหลือเป็นวันนะครับ ต่อมาก็มีถุงมือ ถุงมือบัควิ่งนะครับ ด่าน ดี เอ ใส่ไปเลย มีดอกกุหลาบครับ อันนี้วิ่งบวกหนึ่งครับ แรเหมือนกัน โอเค อันนี้ก็จะเป็นกำไลแปดดาวนะครับ กำไลแปดดาวก็มี แล้วก็เป็นพวกสเปรย์กรอบรูปอะไรต่างๆนะครับ มีอยู่สองอันด้วยกันกรอบรูป แหวน มีแหวนแปดดาวด้วยนะครับ ใช่เหรอวะ ใช่แปดดาวเหรอ อ๋อ ไม่ใช่แปดดาว อันนี้ยังไม่เอาเวฟเป็นแปดดาวนะครับ แต่ว่าก็มีมีนี่แหละนะครับ มีทั้งกำไลแล้วก็แหวนอีกสองวงนะครับ แต่ผมถอดไว้ก่อน ไอเทมก็จะมีเป็นแท็กแปดแปดแปดนะครับ ถาวร ตัวนี้ แท็กวิ่งห้า ถาวร แล้วก็อะไรอีกอะ อันนี้จะเป็นของที่เหลือเป็นวันนะครับ เอ่อ มีอะไรอีกไหม อ๋อ ไอเทมช่องข้างล่างนะครับ มีเป็น Falling Snow เป็น Personal Data Card นะครับ เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วัน แล้วก็มีไตเติ้ลสงกรานต์ถาวรครับ อันนี้บัควิ่ง ไอสปีดเหลือเป็นวัน การแมกกาซีน เวลสามเหลือหนึ่งวัน ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละนะครับ ไอดีนี้ขายมีดหมุนกับมีดคาถาน้ำแข็งเลยนะครับ แล้วก็ของอื่นๆอีกนิดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องนู่นนี่นั่นนะครับ มีการ์ด C เอาไว้แลก วี ไอ พี เหลือ สิบสาม วัน มีไข่สัตว์เลี้ยงเหลืออยู่ เพชรสกิล อาหารสัตว์เลี้ยง แล้วก็เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เลยก็จะเห็นสัตว์เลี้ยงแปดดาวนะครับ สัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่จำเป็นต้องให้อาหารนะครับ คืออยู่ได้ยาวๆแบบถาวรเลยนะครับ ส่วนพวกที่เหลือก็มีดีแค่ตัวนี้แหละ Shooter Star นะครับ เอาไว้เล่นหมู่มัมมี่ได้ ไหนๆก็เข้ามาแล้ว แวะให้อาหาร โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักเพจผมมาได้เลยนะครับ ราคาผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผม โอเค ใครสนใจทักมาเลยครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่หลุดมานะครับ ราคาถูกๆไปเลย ปล่อยถูกๆไป